สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่324 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปัน พระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับผมสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับรายการไหนนะครับสามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม @174 นะครับ OIPTQ เบอร์โทร 0903251096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับว่าสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมรายการไหนหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมใน EP นี้ก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่25ตรงด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดหมายเลของค์พระแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับพี่ๆจะมีหมายเลข EP นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้เช่าบูชาไปกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่หมายเลขที่1กันเลยนะครับ สำหรับรายการที่1นี้นะครับผมจะเป็นนะครับผมพระพุทธ25ศตวรรษนะครับพี่ๆนี่นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญ25ศตวรรษนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับผมปลุกเสกนะครับณวัดละหารไร่นะครับจังหวัดระยองนะครับพี่ๆเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมนี่นะครับมาพร้อมกับกรอบประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมถ้าหากท่านใดชอบไปแล้วนะครับผมก็จะได้รับพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับพระพุทธ25ศตวรรษนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับอิสริโกปลุกเสกนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมองค์นี้นะครับขอเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผม 1,200 บาทนะครับผม เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ 1,200 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระพุทธ25ศตวรรษนะครับผมหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมนี่นะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับพี่ๆ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมราคา 1,200 บาทนะครับ นี่นะครับผม ท่านใดชอบใจนะครับผมดูแล้วถูกใจนะครับสอบถามมากันได้นะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ 1,200 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับผมได้รับพร้อมกรอบประกาศนียบัตรเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่2แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นนะครับ พระซุ้มกอนะครับพี่ๆกรุวัดพิกุลนะครับผมจังหวัดกำแพงเพชรนะครับนี่นะครับผม สำหรับพระซุ้มกอนะครับผมกรุวัดพิกุลจังหวัดกำแพงเพชรนี่ก็มาพร้อมกับกรอบประกาศนียบัตรแบบนี้นะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่2ใน EP นี้แล้วนะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC นะครับผมสำหรับพระซุ้มกอองค์นี้นะครับผม นี่นะครับผมเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นกรุวัดพิกุลนะครับ รายการที่2นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา 1,000 บาทนะครับพี่ๆสำหรับพระซุ้มกอองค์นี้นะครับผม 1,000 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่2แล้วนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมพระซุ้มกอนะครับผมกรุวัดพิกุลนะครับ ท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมติดต่อสอบถามนะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นหมายเลขที่2นะครับผมใน EP นี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้ 1,000 บาทนะครับถัดมาครับผมเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่หมุนนะครับผม มหาสมปรารถนานะครับผมวัดบ้านจานนะครับพี่ๆเป็นเหรียญเสมานะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นปี พุทธภิเษก2ครั้งนะครับผมนี่นะครับ2543นะครับ สำหรับหมายเลขที่3นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา650 บาทนะครับ สำหรับเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับผมรุ่นมหาสมปรารถนานะครับหรือว่าเสมาหลวงปู่หมุนนั่นเองนะครับผมหมายเลข3นี้นะครับ650 บาทนะครับผมนี่นะครับดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผม650 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับผมดูผิวกันชัดๆนะครับผมสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับหลวงปู่หมุนนะครับปี2543นะครับผมวัดบ้านจานนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วสนใจนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผม650นะครับผมหมายเลข3นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่4นะครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับตะกรุดนะครับผมมหาปราบนะครับผมครอบจักรวาลนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับผมหลวงปู่บุญนะครับปลุกเสกโดยนะครับผมหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับสำหรับตะกรุดมหาปราบนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่4นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคา600 บาทนะครับผมสำหรับตะกรุดดอกนี้นะครับผมหมายเลข4นะครับ นี่นะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับผม600 บาท จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมจะลงกล้องให้ดูให้ได้ชมกันเลยนะครับ นี่นะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับเป็นตะกรุดมหาปราบนะครับหลวงปู่บุญนะครับผมรูปภาพมีให้รับชมนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่5นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมเหรียญกลมนะครับพี่ๆเหรียญกลมใหญ่นะครับ สำหรับนะครับผมรุ่นย้อนรอยธุดงค์นะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่5นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400บาทนะครับ สำหรับนะครับผมรุ่นย้อนรอยธุดงค์นะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงหมายเลขนี้นะครับผม400บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ400บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับรุ่นย้อนรอยธุดงค์นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยงดงามนะครับ รูปภาพมีให้รับชมนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ท่านขึ้นชื่อกับพระปิดตาอยู่แล้วนะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับผม400บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมาครับผมเป็นปิดตาเชือกถักนะครับผมหมายเลขที่6นะครับอันนี้เป็นปิดตาปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ รายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมปิดตาปู่เอี่ยมองค์นี้นะครับ450บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม450บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการที่6นี้นะครับ นี่นะครับผมดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดนะครับผมชอบใจหรือว่าสนใจก็สอบถามมากันได้ครับ ถัดมาครับผมจะเป็นพระพุทธชินราชนะครับผมพิมพ์แต่งฉลุลอยองค์นะครับผมหมายเลขที่7นะครับผมรายการนี้ก็450นะครับผม450บาทนะครับผมสำหรับพระพุทธชินราชนะครับผมเป็นพิมพ์แต่งฉลุลอยองค์แบบนี้เลยนะครับ450บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับผม ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการที่7แล้วนะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับผม450บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผม450บาทนะครับ สำหรับหมายเลขที่7แล้วนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่8นะครับผมนี่จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับ นี่นะครับผมพระครูยานวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมเป็นหมายเลขที่8นะครับ เหรียญนี้นะครับผม500บาทนะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับ500บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมทองแดงรมดำนะครับ นี่นะครับผมดูผิวกันชัดๆได้เลยนะครับผิวเดิมๆนะครับพ่อแดงองค์นี้นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้นะครับ สนใจอย่างไรนะครับผมสอบถามมากันได้เลยนะครับผมมีภาพเพิ่มเติมให้ดูให้ชมกันนะครับผม นี่นะครับผม500 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการ เก็บเงินปลายทางนะครับผมสำหรับรายการที่ 8 นี้นะครับผม ถัดมาครับผมเป็นหมายเลข9นะครับเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อคูณนะครับผม นี่นะครับผมหลวงพ่อคูณนะครับทำ น้ำมนต์นะครับพี่ๆครบรอบ72แซ่ยิดนะครับผม6รอบนะครับปี2537นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อคูณเป็นเหรียญกลมนะครับผมพร้อมกล่องนะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคา500 บาทนะครับผมเป็นปี37นะครับผม ปี37นะครับผมหลวงพ่อคูณองค์นี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่นะครับ นี่นะครับ เป็นรายการที่9ใน EP นี้แล้วนะครับผมนี่นะครับ500 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่10นะครับ อันนี้เป็นเหรียญพ่อเกษมนะครับปี18นะครับ2518นะครับมณฑลทหารบกที่7นะครับผมค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้างนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญพ่อเกษมเหรียญนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่10ใน EP นี้แล้วนะครับผมองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคา550 บาทนะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับนะครับผมเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมหมายเลขที่10ใน EP นี้นะครับผมนี่นะครับ เป็นปี18นะครับพี่2518นะครับ สำนักสุสานไตรรักษ์นะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม มณฑลทหารบกที่7นะครับผมค่ายสุรศักดิ์มนตรีนะครับ งดงามมากๆนะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับผม550นะครับท่านใดดูแล้วสนใจนะครับผมสอบถามมากันได้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญนะครับผมปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผม เหรียญปิดตาพ่อแก้วเกสาโรนะครับเหรียญนี้นะครับผม600 บาทนะครับผมเหรียญนี้600 บาทนะครับ สำหรับหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขที่11แล้วนะครับ600 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นเหรียญพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่12นะครับอันนี้เป็นเหรียญพ่ออีนะครับพ่ออีองค์นี้นะครับผม650นะครับผม650 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพระอุปชาอีนะครับ650นะครับผมเหรียญนี้นะครับ วัดสัตหีบนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆครับ ถูกใจองค์ไหนนะครับผมสอบถามรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ มีรูปภาพเพิ่มเติมให้รับชมทุกรายการเลยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับผมหมายเลข12นะครับ ถัดมาครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆพระสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับผม พ่อกวยนะครับหลังเป็นพระศิวลีนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา650นะครับผมสำหรับพระสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่13แล้วนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมหลังพระศิวลีนะครับ หลวงพ่อกวยชุตินาทาโรนะครับผม นี่นะครับ พร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับ650นะครับถัดมาครับผมหมายเลข14ครับอันนี้จะเป็นคุณแผนนะครับ หลวงปู่หมุนนะครับผมคุณแผนหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับผมองค์นี้ก็650นะครับ เป็นเนื้อผงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม สำหรับหมายเลขที่14นี้นะครับผม650 บาทนะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมรูปภาพมีให้รับชมนะครับ ทุกรายการนะครับผม ทุกรายการก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้ดูได้ชมกันเลยนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมคุณแผนปู่หมุนนะครับ ถัดมาครับผมเป็นเหรียญพัดยศเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลข15นะครับผมนี่นะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ650นะครับผมสำหรับเหรียญพัดยศเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ650 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เหรียญพัดยศเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับผม หลังยันตรีนะครับผมปี2516นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นปิดตาเงินล้านนะครับพี่ๆหลวงปู่โต๊ะนะครับหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม750 บาทนะครับพี่ๆหมายเลขที่16นี้นะครับผม750 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตาเงินล้านนะครับผมเป็นเนื้อ ก้นครกนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับผมปิดตานะครับ ปู่โต๊ะนะครับพี่ๆเงินล้านนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับถัดมาครับผมจะเป็นปิดตาจัมโบ้2นะครับผมหมายเลข17ครับอันนี้เป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม650นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ650 บาทนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับ จัมโบ้2นะครับผม ฝังตะกรุดตรงนี้นะครับพี่ๆตรงนี้นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่17แล้วนะครับผม เป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมนี่นะครับ 650นะครับผมรายการที่17นะครับ ถัดมาครับผมหมายเลข18ครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อ เต๋คงทองนะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับ500บาทนะครับผมเป็นเหรียญขวัญถุงนะครับผมหลวงพ่อเต๋นะครับ นี่นะครับผม500บาทเท่านั้นนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อเต๋นะครับ พ่อเต๋คงทองนะครับพี่ๆเหรียญขวัญถุงนะครับผม นี่นะครับ เงินขวัญถุงนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม พร้อมเลี่ยมเลยนะครับผม500บาทนะครับ ถัดมาหมายเลข19ครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญท่านอาจารย์เอี่ยมนะครับพี่ๆนี่ครับเจ้าอาวาสวัดสะพานสูงนะครับผม องค์เก่านะครับพี่ๆเนี่ยนะครับหมายเลขนี้นะครับผม500บาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับท่านอาจารย์เอี่ยมหรือว่าหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนั่นเองนะครับ นี่นะครับผม500บาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ผิวสวยเดิมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับผม หลังยันแบบนี้เลยนะครับ500บาทนะครับถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับองค์นี้ก็500บาทนะครับพี่ๆสำหรับนะครับผมเหรียญข้าวหลามตัดนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงหมายเลขที่20นี้นะครับผม นี่นะครับผม500บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับของหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆ500บาทนะครับผมเหรียญนี้นะครับ ถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่21ครับเป็นพระผงของขวัญนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ350นะครับพี่ๆหมายเลขที่21นี้นะครับผม350บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ พระผงของขวัญนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับ350บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่21แล้วนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่22ครับเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกลั่นนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเหรียญพ่อกลั่นนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ450นะครับผมองค์นี้450บาทนะครับ ปี2469นะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับพี่ๆนี่นะครับ วัดพญาตการามนะครับผมเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผม ถัดมาครับผมจะเป็นนะครับ เหรียญเม็ดแตงพระทวดนะครับผมเป็นเนื้ออัลปาก้ากระไหลทองหมายเลขที่23นะครับ องค์นี้นะครับผม550นะครับผมเหรียญเม็ดแตงพระทวดเนื้ออัลปาก้ากระไหลทองนะครับ550นะครับผมเป็นพิมพ์หน้าผาก3เส้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมปลุกเสกโดยนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับผมวิสัยพระครูวิสัยโสพลนะครับ ผิวเดิมๆนะครับผม550นะครับ ถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นเหรียญพัดยศนะครับหมายเลขที่24นะครับผม พัดยศปี18นะครับ องค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับ ให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ550 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญพัดยศนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมปี2518นะครับผม นี่นะครับ หลังพัดยศนะครับผมปี18นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ550นะครับผม ถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่24 25นะครับผมรายการสุดท้ายใน EP นี้นะครับจะเป็นคุณแผนนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับหลังจะเป็นพระปิดตาแล้วก็นาคปรกนะครับผม2องค์นะครับหมายเลขนี้นะครับผม450นะครับผมสำหรับพระขุนแผนผงพายกุมารนะครับ หลวงปู่ทิมพิมพ์ใหญ่นะครับผม นี่นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่25แล้วนะครับ450 บาทนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นขุนแผนนะครับเป็นปิดตานะครับแล้วก็นาคปรกนะครับ นี่นะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผม หลวงปู่ทิมนะครับผมขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับ450นะครับหมายเลขที่25นะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดไว้ให้ครับผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมดูแล้วถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับสอบถามมากันได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม@174นะครับผม OIPTQ นะครับผมเบอร์โทร090นะครับผม3251096 สามารถใช้โทรสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับทางช่องของผมนะครับผมจัดส่งพระให้ตรงตามในคลิปวิดีโอทุกรายการนะครับท่านใดสนใจนะครับผมหมายเลขไหนนะครับหรือว่าสนใจรายการไหนนะครับผมก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม และสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเน้นย้ำพี่ๆกันอีกครั้งนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจสนใจรายการไหนก็จดเป็นหมายเลขไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ